สวัสดีครับแม่พี่น้องทุกคน วันนี้พามาเบิ่งบ่อปลานิลเงินแสนนะครับ อยู่แถว บางปูนครสมุทรปราการครับผม ไปไปดูกันเลย อยู่ในบ่อนี้ก็จะมีปลาพวกปลานิล ปลาดุก ปลาช่อน ปลาสวาย เยอะแยะหลายปลาครับผม นี่ก็จะเป็นซุ้มคนมาตกปลาปล่อยให้เขาตกปลานะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สามโมงเย็น ถึงเวลาให้อาหารแล้วครับ พวกปลานิลมันก็จะมารอแล้วครับ มารอกินอาหารครับผม
โอ้ยจะรีบ
นะครับ ปลามันถึงเวลามันจะมารอเพราะว่า เคยให้อาหารมันที่นี่
ต่อคลิปอะไรแล้ว
คุณอาปนกับโอ้ลองเก็บ
อันนี้ส่วนนี้คือคนตกปลานะครับ เขามาตกปลาเอาปลานิลนะครับ
ไอ้ตอนต่อโชว์เลยนี่มีสองตัว
นี่ครับ ถึงเวลาห้าโมงแล้ว ถึงเวลาให้อาหารครับผม ตัวนี้ที่กั้นไว้คือว่าปลาปลาตัวใหญ่ นี่ครับ ปลาดุกครับผม ลูกพี่ตกได้ครับปลาดุกนี่
ไม่ใช่ปลาช่อนนะ
ปลาดุกปลาดุกเก็บไว้ เก็บไว้ทำอะไรครับ
ขนมจีนขนมจีน
ทำขนมจีนครับผม อันนี้ที่กั้นไว้นี่คือว่า บ่อนี้คือปลาใหญ่นะครับ ปล่อยออกไปไม่ได้ เพราะว่ามันจะกินลูกปลานะครับ
แน่นอนเว้ย จนว่าแถวนั้นฟังทั้งนั้นเขาง่ายหนีเบิดไป
ในนี่เบิด
เขาสู้บ่ไหว
ดูบ่ไหว
ครับ
ทุกเจ้าล่ะ เวลามาเนี่ยได้มา
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวร้านทั้งฟังทั้งนั้นก็อยู่สู้บ่ไหวนั่น
เออนี่ก็สงสัยจักที่อยู่ได้จักเดือนนี้
ไป
ในร้านเท่านั้นน่ะสองครับสองร้าน
เมียนอยู่ แล้วตอนตอนปลามาอยู่นี่นี่เปิดหยังน่ะปะ
ไป อันนี้ว่าท่านได้เปิด
มันเป็นร้านอหย่างเป็นร้านรถถึงตอนปลา ผมเห็นว่างๆ
อยู่นี่นะ
อันอหย่างล่ะเขาเอิ้น ร้อยห้าสิบเก้าบาท หมูกระทะสีเลืออะไร
อ๋อหมูกระทะมันจะเปิด
นี่เขาก็เปิดเด้เนาะ
ครับแต่ก่อนก็เปิดเป็นร้าน ร้านอาหารนั่นน่ะร้านครับไอ้ร้าน ไอ้ร้านเหนือ
ก่อนก่อนก่อนที่มาเป็นอันนี้มันบอก
นี่ก็คือคนมาตกปลานะครับ ปลาเยอะ ก็เลยแบ่งให้คนออกมาตกปลา ถึงเวลามันก็จะมากินแบบนี้แหละครับ
เอานั่น
แล้วก็ถึงเวลาให้อาหารแล้วครับ ปลานิลนับแสนตัว หัวอาหาร สับเนื้อไก่กับอาหารบ่ครับ
ปลานี่ ปลานี่ โอ้ปลานี่บ่น้อยเด้น่ะปลา
โอ้ตอนแรกมีเป็นล้านตัว
นะนับแสนตัวนะครับนี่นะ
ผมเอาไปปล่อยบอบอนั่นไปสองหมื่นกว่าตัว
ปลาพุ่นน่ะ
ครับ เพราะนั่นก็บอผม
อืม
โอ้บ่อของบ่อ
เห็นมื้อเช้านี่เห็นเพิ่นเอามาลงอยู่เด้อล่ะปลาแม่นบ่
ครับ ถ้าคนเขาลงปลาหลาย
นะครับเนื้อไก่ปลานิลกินดีครับผม
เพิ่นเหมาติปลา
ครับ
เพิ่นเหมาติอยู่หั่น
สูตร
เพิ่นเหมา
อ๋อ
สูตรลับ
แสดงว่าเราบ่ได้ไปยุ่งนำเพิ่นติทางนั้นเพิ่นได้เฮ็ดเองติ
ก็ให้เขาเซาแล้ว
ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ
โอ้
สูตรลับครับ
ผมเป็นผู้สร้างเอง
สับเนื้อไก่ให้หัว
ได้กำไร
เพราะว่าสร้างมาแม่นป่าเฮ็ดแม่นบ่อยู่หั่น
อาหารกิน
ครับผมเป็นผู้เฮ็ดได้กำไรเดือนละสามเออหกพันบ่อนั่น
อยู่หั่นนะบ่อนั่นติ
ครับ
อ๋อแล้ว
ผมเซาเดือนละหกพันผมแล้วเรามาเซาต่อผมเดือนละหมื่นสอง
ก็ได้หกพัน
อืม
ครับ
ก็ก็เอาละปะส่ำนั้นก็ได้หากินไปส่ำนั้นละบ่ต้องเอาหลายดอกไปเรื่อยๆ
พาพี่น้องมาเบิ่งบ่อปลานิลครับ
<laughs>
ราคาหลักแสน
โมเออลง
โอ
ลงไหลลงเปลี่ยนลายบ่
้หลงไหลเออ
ลายมาเฮีย ปลาหลายๆลอง
ปลาหลายยังวะอือนี่แหละรุ่นนี้แหละมันกำลังนั่นน่ะ
กำลังใหญ่เลยเนี่ยนี่รุ่นกินเบ็ด ครับรุ่นใหญ่มันกินเบ็ดกับมีเนาะฟังความมือรุ่นรุ่น
บ่รุ่นส่ำนี้น้อยก็ปลดออกขึ้นไปปล่อยไหม
นี่นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเด้อ
โอ้ยวานไว้ใกล้ๆนี่ล่ะปลาให้เบิ่งแหน่โอ้คักอีหลีวะ
อันนี้ก็วิถีชีวิตแบบในหลวงรอเก้าว่ะ
เอ ออ่าแบบพอ
ในหลวงรอเก้า
เนี่ยอาหาร
เพียงนะแบบพอเพียง
มันยาอาหารกินรอดเลยก็กินเบิดไว้เนาะของปลา
โอ้
ให้มันกินอะไรก็กินเบิดนะ
แม่น
ปลาเนี่ยมันหลาย
นอกจากว่าเราสิพอเท่านั้นเด้อันไหนตัวใดเบิดมื้อก็กินเบิดมื้อ
ครับ แม่นอยู่
อืมให้เท่าไหร่ก็โอ้คันคันมีให้มีอาหารหลาย
ไอ้
สับเนื้อไก่ให้
ดี
ไอ้ไอ้ไง
กินครับ
มื้อมื้ออากาศดีๆเดี๋ยวไปเอาแหนไว้คือ
เร็ว เพิ่นไผได้เนี่ยโอ้
อ๋อเนี่ยเมื่อนั้นผมพามาพาเรามากินเหล้าน้ำ
เนี่ย
นั่นเด้
เมื่อนั้นเรามาตกผู้เดียว
อืม
นี่แต่ลูกน้องผมนั่นก็ได้เฮ็ด
นี่แหละครับ
มัน
ปลานิลนับแสนตัวครับ พ่อแม่พี่น้องสนใจก็
ก็เลยโอ้แล้วมาตัวปลาอีกเปล่า
ทำเด้อครับ
นี่มาแต่เฮ็ดงานเนี่ย
ครับ
นี่โรงงานผม
เนี่ย
ครับนี่
โอ้ไก่เยอะเนี่ย
เอาเราก็ประยุทธ์เจ้าคือยุทธไง
เขาหยุดสามมื้อครับ
สามหมื่นตัวก่อน ตอน
บัดนี้
นี่
นายหลวงคนหนึ่งเอ่อมือหนึ่งสิบเอ็ดสิบสองสาม
อ๋อ
นี่มิแต่ลูกน้องผม
ครับผม
เฮ็ดงานนำกัน
ที่ด้านนั้นเป็นคนกัมพูชาป่ะ
ครับ
พี่น้องคนใดมักคลิปนี้ก็
อ๋อคนไทย
ผมก็ใช้ภูมิ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยครับ
ครับบ่แม่นลูกน้องเจ้านะ
กดติดตาม
กัมพูชา
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อขอโทษขออภัยครับผม
ที่มาจากคน ตีคนหนึ่ง คนไทยอยู่น้ำกันตีคน
ครับ โอ
นั่น้ก็มาจากนั่นก็กัมพูชานั่นกำลังมาน่ะ
บ้านเป็น กับแยกกันหมดเนาะตาเนาะ
ฟังสำเนียง
โอเคครับ สวัสดีครับ